นี่คือเบลล่า ราชินีผมยาวเฟี้ยวของมหาลัยของเราน่ะ เชื่อไม่มีทาง ฉันต่างหากล่ะที่จะเป็นราชินี ว้ายตายตายร้ายกาจที่สุดเลย วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งสวัสดีจ้าตื้อตะเกินโอ๊ยผมของแม่นี่อีกแล้วเหรอ นี่ก็ใกล้ถึงวันชิงตำแหน่งของสาวงามแล้ว และแน่นอนว่ามงกุฎอันนั้นจะต้องตกเป็นของฉัน ไม่มีวันที่คนอื่นจะได้มันไปครอบครองหรอกนะ ขอบคุณมากค่ะ เพนนี่หล่อน นั่นมันมงกุฎของฉันนะ นี่กล้าได้ยังไงเหรอนั่นมันของฉันนะ เชอะฝันไปเถอะยามงกุฎจะต้องตกเป็นของฉัน ได้ คอยดูกันแล้วกัน ลาลา ฉันมีโพยข้อสอบแล้วล่ะ เฮ้ย ฉันก็มีเหมือนกันเลยย่า หวังว่าอาจารย์คงจะมองไม่เห็นนะ เยนแนนซี่ อาจารย์เห็นทุกๆอย่างเลยนะจะบอกให้ นี่แนนซี่ สูตรเลขดีๆน่ะอยู่ที่นี่ต่างหากแล้ว น้อย ถ้าเกิดว่าฉันโกงไม่ได้ คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์โกงได้เหมือนกันปะโถเอ้ยเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงกันเนี่ย เธอว่าฉันสวยไหมอ่ะ ฉันซื้อมาสำหรับงานพรอมโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ตาสมากๆเลยจ้ะเธอจ๋า ไงจ๊ะ เธอชอบชุดของฉันเหมือนกันหรือเปล่าล่ะ ว้ายตายแล้วตายจริงเยันนั่นก็ใช้ชุดเดียวกันกับฉันเหรอเนี่ย เชอะฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอกนะ เย่งั้นฉันไปดีกว่า ว้าย ฉันใส่แล้วสวยกว่าแม่นั่นตั้งเยอะ ว่ามะ ชุดของฉันน่ะสวยจึ้งสะพรึงสุดๆกว่าเป็นไหนๆโห นี่เธอเอาผมมาทำเป็นชุดหรอกเหรอ แล้วก็มงกุฎด้วยหรือ ว้า แพ้แล้วก็ได้ ว้าว แนนซี่จ๋า นั่นหวีอันใหม่ของเธอเหรอ นี่ มันไม่ใช่แค่หวีอย่างเดียวนะจ๊ะ นี่เป็นกระจก แล้วก็ปากกาอีกด้วยนะ ขัดปลายหวีที่หักให้หายคม ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกจากปากกาหมึกแห้ง ติดหวีกับปากกาเข้าด้วยกัน ใช้ดินเบาหุ้มรอยต่อ แล้วพันเชือกตกแต่งให้ดูสวยงาม ติดกระจกที่ด้านหลัง ติดเพชรพลอยเทียมทั้งสองฝั่ง นี่อยากจะลองใช้ดูบ้างหรือเปล่าล่ะนี่นี่เธอให้ฉันทดลองใช้เหรอขอบใจมากนะโอ้ยหวีติดผมซะแล้วสิ จะจะเอามันออกไปได้ยังไงดีใครก็ได้ช่วยค่อยแน่โอ้เฮ้ยหลุดออกแล้วหลุดออกแล้ว เอาโอ้ยหัวของฉัน ก้าวร้าวจริงๆเลยเธอเนี่ยงั้นก็เอาเกรดเอไปกินเลย ไงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะคะอาจารย์แหว่สมน้ำหนักกลางหัวจอก จดลงสมุดนะเด็กๆอ้อๆเดี๋ยวอาจารย์กลับมานะแป๊บนึงโอ้ยตายสิผมพันตัวเต็มไปหมดแล้ว นั่นสิเธอมียางมัดผมหรือเปล่าอ่ะอ่ะมีสิอันนี้ขอบใจมากนะ ฮ่าค่อยยังชั่วหน่อย ว้าย อะใหญ่ เอ้าอุ้ย เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยฉันฉันบ่ได้ตั้งใจเด้อขอโทษทีจ้ายางรัดผมของเธอขาดนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฉันคิดออกแล้วว่าจะทำยังไงดีงั้นก็ทำเป็นสปริงสอดไว้ในผมเปียซะเลยทาดาทรงผมกิ๊บเก๋เสร็จแล้วจ้าเป็นไงเป็นไงว่าแต่เธอชอบปะว้าวตาสสุดๆเลยจ้าขอบใจนะเบลล่า ฉันว่ามันก็ดูเหมาะกับเธอดีนะ ปัดปัดปัดนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย ขออาจารย์เป็นลมแป๊บ อ๋อยผมลงมาเกะกะหน้าอีกแล้วอ่ะทำยังไงดีเนี่ยอะลวดหนีบกระดาษนี่นางั้นก็เอามาใช้เป็นกิ๊บติดผมแทนก็แล้วกันเฮ้ยค่อยมองเห็นอะไรขึ้นมาหน่อยว้าวว้าวสวยจึ้งจังนี่ขอบ้างได้ปะได้สิอ่ะเอาไปเลยขอบคุณนะไหนขอลองดูหน่อยสิเฮ้มันไม่เห็นจะเข้ากับผมของฉันเอาเส้นเลยมันเล็กเกินไปอ่ะงั้นงั้นลองอันใหญ่กว่าอันนี้ก็แล้วกัน ปฏิโถเอ้ยไม่ได้เรื่องเลยไม่เห็นจะมีอะไรช่วยฉันได้เลยสักนิดเดียว ฉันชอบกลิตเตอร์ที่สุดงั้นเอามันมาใส่ผมดีกว่า ทีนี้ฉันก็จะเป็นสาวที่สวยจึ้งที่สุดในมหาลัยนี้แล้ว เราจะต้องแบ่งกลิตเตอร์ตามสี ใส่น้ำมันลาเวนเดอร์ลงไปนิดหน่อยใส่เจลแต่งผมลงไป แล้วผสมผสมให้เข้ากัน ใส่ลงในที่ที่ใส่ของทรงกลมที่แบ่งเป็นช่องๆ อีกไม่นานหรอกนะฉันก็จะได้อยู่บนโปสเตอร์แผ่นนี้แล้ว ว้าวว้าวเธอดูวิบวับมากเลยอะอย่าฉันรู้เลยอย่าฉันก็อยากจะสวยวิบวับอย่างนั้นบ้างตัง ยิ่งพอพอกลิตเตอร์เยอะๆก็ยิ่งดี แหมแหมฉันปังปุริเยะของแท้เลยนะเนี่ย แนนซี่เธอเป็นอะไรมากไหมเนี่ยฮะว้ายอย่าไปสนใจเธอเลยฮันแน่ฮันแน่อิจฉาฉันละสิใช่ปะล่ะ จดคำจำกัดความลงไปนะเด็กๆเบลล่ามีอะไรติดผมของเธอนะอะไรหรอ นี่ตั้งใจเรียนหน่อย เบลล่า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  หยุดสักทีได้ไหมฉันทนไม่ไหวแล้วนะโอ้ย ผมเต็มไปหมดเลยเบลล่าอาจารย์ให้เกรด F ตัวโตๆกับเธอไปเลยมัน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 ไม่ยุติธรรมเลยนะคะ อย่างน้อยๆผมของเธอก็มีประโยชน์กับเขาสักทีโอ้โหผมยาวก็ก่อปัญหาได้เหมือนกันนะเนี่ย วิชาศิลปะใกล้จะหมดเวลาแล้ว รูปของแนนซี่ดีกว่าของฉันต้องเยอะเลยอุ๊บอ้าย ว้ายว้ายตายแล้วขอโทษขอโทษแนนซี่ขอโทษนี่เธอเล่นอย่างนี้เลยใช่ไหมหยุดนะหยุดอย่ามาแตะต้องรูปของฉันนะเอ้ยมีแต่ผมของเบลล่าเต็มไปหมดเลยฉันยอมแพ้เธอแล้ว <laughs> คุณนี่ตลกจังเลยนะคะ โถเอ้ยหนุ่มๆสนใจแต่ยายเบลล่าเบลล่าเป็นเพราะผมของเธอแท้ๆเลยเชียวเชอฉันก็ทำได้เหมือนกันเลยนะฉันก็แค่จะต้องเล่นผมเล่นผมใช่ปะเฮ้สวัสดีจ้าเอิมเอิมครับสวัสดีครับเย้สำเร็จ เออคุณเออคุณยืนบังล็อกเกอร์ของผมน่ะเงาไม่ได้ผลแฮะผมมันสั้นเกินไปอ่ะ ว้าวว้าวแนนซี่มีผมเปียแล้วเหรอ สวัสดีครับที่นี่ฉันก็เป็นสาว popular ที่สุดในมหาลัยนี้แล้ว <laughs> ผมของคุณสวยจังเลยนะครับไปหาอะไรกินกันสักหน่อยดีไหมครับค่ะไปสิคะ ปฏิโถแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันแล้วเนี่ย โอ๊ยฉันอ่านไม่ออกอ่ะมันอยู่ไกลเกินไป เอ้าเธอมองไม่เห็นเหรอ ฉันมีแว่นนะอ่ะเอาไปใช้ได้เลยอ่ะขอบใจมากนะ อ่าดูสิมองเห็นชัดเจนแล้วล่ะได้เวลากินขนมแล้ว อะยะคุกกี้นี่นาอ่ะลองกินดูสิอ่ารู้สึกว่าฉันก็ยังมีอีกนะ เธอเธอเห็นหรือเปล่า <laughs> ขำชะมัดเลยหวาไม่มีใครสนใจผมของฉันเลยอ่ะคงได้เวลาอวดยางรัดผมอันใหม่ของฉันแล้วสินะ ตัดด้ามจับกระชอนออก แล้วบีบกระชอนให้เป็นทรงรี จากนั้นก็ทาด้วยสีดำ ติดผ้าสักหลาดที่ด้านหลัง แล้วติดสายรัดไฟให้ดูเหมือนหน้ากากจากนั้นก็วาดรูปสามเหลี่ยมลงไป แล้วติดยางรัดผมบนผ้าสักหลาดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย นี่พวกเธอพวกเธอดูนี่สิจ๊ะ ว้าวว้าว ผมยาวของแม่นั่นเป็นจุดสนใจอีกแล้วอ่ะได้ไงกันเนี่ย เบลล่าขอลองใช้ที่รัดผมของเธอหน่อยได้ปะ ได้สิได้ โห ตอนอยู่บนผมของเธอมันดูเล็กกว่านี้นะ เป็นไงเป็นไงมันดูเหมาะกับฉันไหมอ่ะ จ้าเอ่อสมอะไรกันเล่า <laughs> เราจะมาเรียนวิชาการเงินกันนะเด็กๆผมของฉันนี่ช่างนุ่มหมุนนอนหลับสบายดีจริงๆ
Hmm.
นี่ห้ามหลับในชั่วโมงของฉันนะหนูหนูไม่ได้หลับนะคะ อ่ะรู้ละ ฉันจะใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่า งั้นก็ถักโครเชต์ซะเลย ปัดปัดอะไรกันล่ะเนี่ย
Hmm.
ยายเบลล่าเธอทำอะไรระหว่างที่อาจารย์สอนอย่างนั้นเหรอหนูถักใยแมงมุมค่ะให้สไปเดอร์แมนน่ะ ตัดกระดาษโฟมสีแดงกับสีน้ำเงินให้เป็นโครงร่างของสไปเดอร์แมน ตัดแผ่นสีแดงให้เป็นชิ้นส่วนแล้วติดลงบนสีน้ำเงิน วาดรายละเอียดด้วยปากกา แล้วติดกิ๊บที่ด้านหลัง ขอบใจมากจ้ะ โอ้ อาจารย์ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของสไปเดอร์แมนเหมือนกันนะงั้นงั้นเธอก็เอาเกรด A บวกไปเลย ราชินีแห่งความงามของเรานั่นก็คือเบลล่า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แนนซี่เธอไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเธอก็สมควรที่จะได้เป็นราชินีเหมือนกันจ้ะจริงเหรอขอบใจนะแต่ว่ามันไม่ยุติธรรมนี่มงกุฎนี้มันเป็นของเธอต่างหากล่ะ พอได้แล้วพอพอเอามงกุฎมานี่มา ปีนี้เรามีราชินีถึงสองคนเลยนะครับ